เข้ามามันก็มีอิทธิพลทำให้ความเชื่อมั่นนักลงทุนมีมากขึ้น
ครับ
ตรงนี้ก็ผลักดันให้ราคาหุ้นพุ่งไปทะลุ 60 ล้าน60 เหรียญนะครับในระยะเวลาสั้นๆซึ่งคาดว่าน่าจะไปต่อนะครับอันนี้พูดตามภาษานักเล่นหุ้นเขาก็มองว่าหุ้นมันมีอนาคตแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่าวิธีการชำระเงินเขาก็จะชำระกันเป็นงวดๆนะครับก็เข้าใจว่าจะมีการชำระไปล็อตแรกนะครับใน1ใน5นะครับก็จะจำนวน น่าจะประมาณเอา5หาร 207,000 208,000 ก็ตกประมาณ57ประมาณ 70,000 กว่าล้านนะครับในงวดแรกเพราะฉะนั้นก็คือวันศุกร์เนี้ยชำระงวดแรกไปแล้วนะครับเหลืออีก
ครับ
4 ส่วนนะครับก็จะชำระกันภายในเข้าใจว่าน่าจะอยู่ใน 6 เดือน
ครับผม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องขั้นตอนการชำระเงินนะครับของการซื้อขายหุ้นครั้งนี้นะครับ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้ายังมีเรื่องราวเกี่ยวกับบริษัทประกันนะครับยังมาพูดคุยกันต่อนะครับสำหรับช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดียวก่อนครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด INTV ผงาด ยึดทีวีธุรกิจขายตรง เปิดสำนักงานใหม่เมษาปี 56 ประกันวินาศภัยถึงทางตัน กิจการสอกเขาล้มเลิกเพียบ อนาคตโอเปอเรเตอร์ 3G True สวนกระแสขาดทุนยับ ตลาดโลชั่นท้าหนาว ปีนี้เงียบสงัด ปรับทิศอัดโปรโมชั่นแบบตัวพ่วง พาปฏิบัติการเชิงรุก Joy and Coin ย้ำธุรกิจสำเร็จได้ต้องยึด 3 องค์ประกอบ ธุรกิจแฟรนไชส์โกอินเตอร์รับ AEC แบรนด์ดังโหมโรง ฟันยอดขายก่อนใคร เลขาตอกย้ำตราสัญลักษณ์สคบ ชูเป็นใบเบิกทางสู่ตลาดขายตรงอาเซียน
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ ห้ามพลาดนะคะ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ปิดฉากความจนเกษตรกรไทย เมื่อใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ SK 999 สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
ครับสนทนาภาษาประกันช่วงที่2ครับคุณผู้ชมช่วงนี้นะครับเรามาดูกันที่บริษัทต่างชาติมารุกบ้านเรากันบ้างนะครับหลังจากที่ช่วงแรกนะครับเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องที่บริษัทในบ้านเราไปทำธุรกิจในต่างประเทศนั่นเองนะครับโดย
ครับ
ในช่วงนี้นะครับที่จะคุยกันก็คือเรื่องของบริษัทโบรกเกอร์นั่นเองนะครับบริษัท MSS นั่นเองนะครับเป็นโบรกเกอร์ข้อมูลเป็นยังไงครับคุณอนุสรณ์ตรงนี้
ครับ MSS นี่คือเป็นบริษัทโบรกเกอร์ของสัญชาติฝรั่งเศสคือล่าสุดนี้เข้ามาเปิดโบรกเกอร์ในประเทศไทยแล้วคือหลังจากมองว่าธุรกิจประกันเนี่ยสามารถเติบโตได้เยอะในประเทศไทยเลยเข้ามาทั้งทีมงานทั้งผู้บริหารทั้งคือใช้ไทยเป็นศูนย์กลางของเอเชียแปซิฟิกเลยทีเดียว
ครับ ครับ
อืม
เพราะว่าในรอบด้านนี้คือยังไม่มี MSS เข้ามาแต่ว่ามีลูกค้า คือเขาเป็นบริษัทโบรกเกอร์ของรายใหญ่ในของฝรั่งเศสคือว่า
ครับ
ครอบคลุมลูกค้าหมดแล้วก็มีพนักงานสามารถพูดได้ถึง30ภาษาสามารถสื่อสารกับลูกค้าได้ทั้งหลายภูมิภาคแล้วก็มีลูกค้าที่อยู่ด้วยทำให้การที่การเข้ามาคือเขามองตลาดว่าบ้านเรานี่เพราะไหนๆก็
โอ้โห เยอะมาก
อาเซียน AEC ก็จะเปิดแล้ว
ครับ
ไทยก็อยู่ตรงศูนย์กลางพอดี การมองตลาดคือได้ง่ายไม่ว่าจะไปไหนมาไหนและ การที่เข้ามาในครั้งนี้ ของ MSS เนี่ยมองว่า ประเทศไทยยังมีจุดอ่อนเรื่องภาษา
ครับ
ไม่ว่าการทำประกันคือถ้าประกันระดับคือเขาจะเน้นขายประกันระดับสุขภาพระดับสูงระดับไฮเอนเลย คือไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจต่างชาติที่เข้ามาในไทยและนักธุรกิจ ไทยไปทำในต่างประเทศ เพราะว่าเมื่อขายธุรกิจอย่างเช่นเขายกตัวอย่างมาให้ฟังว่าอย่างที่ไอคนประเทศญี่ปุ่นจะอยู่สังเกตจะอยู่เชียงใหม่กันเยอะ เวลามีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่สามารถ บอกกับหมอได้ พยาบาลได้ว่าสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องแต่เมื่อมีโบรกเกอร์ที่เกิดขึ้นคุณสามารถโทรหาตัวแทนที่พูดภาษาญี่ปุ่นแล้วสื่อสารกับโรงพยาบาลได้เลยคือมีปัญหาอะไรมาสามารถ
อืม
คุณโทรหาโบรกเกอร์คุณไม่ต้องโทรหาโรงพยาบาลเวลาคุณเป็นไข้
อ่า ครับ
ทีนี้ไอ้MSS เนี่ย
ครับ
International เนี่ยมีความเด่นทางด้านประกันด้านไหนที่เขาเป็นโบรกเกอร์ที่มีความเป็น leader ของตลาดเนี่ยเขาถนัดทางด้านไหน
ครับเขาเน้น ด้านสุขภาพหรือว่าเน้น
ด้านสุขภาพเป็นหลักครับ
อ๋อสุขภาพ
อ่า
คือเน้นสุขภาพระดับ
อ่า
ถ้าอย่างสุขภาพคือตลาดสุขภาพตอนนี้กำลังมาแรงเหมือนกันในประเทศเราอย่างที่อาคเนย์อย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังคืออย่างอาคเนย์ก็มีการขายประกันสุขภาพที่
อืม
คนต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยและคนไทยที่ไปทำงานต่างชาติก็คือจะขายระดับ เบี้ยสูงแต่ครอบคลุมทั่วโลกอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันคือ MS คือครอบคลุมทั่วโลก
อืม เขาเอาไว้เซิร์ฟลูกค้า
ครับ
ที่มาจากประเทศของเขาอย่างฝรั่งเศสด้วยหรือใน
ครับ
ก็คือจะเน้นใน
ยุโรป อืม
ลูกค้าที่มาเป็นต่างชาตินั่นเองที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทย
ครับ ครับผม
นั่นเอง
แล้วรวมไปถึงถ้า AEC เปิดคนต่างชาติจะไหลเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยกันมากขึ้นเขามองกันอย่างนี้ในช่วงขณะนี้คือปัจจุบันเนี่ยเขามี
ครับ
อืม
ลูกค้าอยู่ทั่วประเทศอยู่มัน หลักล้านหลักล้าน2ล้านกว่าคนเองแต่ถือว่าไม่เยอะนะของ MSS ในภูมิภาคเอเชีย แต่ว่าถ้าภายใน5ปีเขาขอตั้งเป้าในภาคอาเซียนเราเนี่ยอยู่แค่2ล้านราย
ครับ
ถือว่าเป้าเขาไม่ใหญ่แต่ว่าคือเบี้ยเป็น
เขาจับตลาดบน
จับตลาดบนอย่างเดียวครับเพราะเบี้ยคือต้องมองว่าเบี้ยสุขภาพนี่เป็นเบี้ยปีต่อปี
แต่
คือถ้าไม่เกิดก็
เสียฟรี
เสียไปโดยใช่เหตุ
อ่าครับ
แต่ว่าคือป้องกันไว้ก่อนก็ดีกว่า
อันนี้เหมือนทางMSS
ครับ
Broker เนี่ยเขามีแนวความคิดไหมครับที่จะหลังจากที่มาใช้ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางแล้วเนี่ยเขามีแนวโน้มไหมว่าจะขยายไปยังประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชียของเรา
ครับ ในเอเชียเขาจะไม่ไปครับเขาจะอยู่ที่ไทย
อยู่ที่ไทยอย่างเดียวเลย
แต่ว่าใช้ไทยเป็นเครือข่ายมากก
เป็น center
ว่าที่ เป็น call center คือมีปัญหาคือโทรมาในศูนย์ที่ประเทศไทยแล้วก็
อืมครับ อ๋อมาที่นี่เลยได้เลย
เพราะว่าเขามีคนที่ใช้ทีมงานเขาสามารถ สมมติอย่างคุณอย่างเงี้ยพูดภาษาไทยได้คุณก็เป็นพนักงานสำหรับดูแลคนไทย
อ่า
คือใครพูดภาษาอะไรได้คือดูแลเฉพาะลูกค้าพูดภาษานั้นคือโทรมาใน
ครับ
call center ว่าคุณพูดภาษาอะไรแล้วจะจัดคนที่พูดภาษานั้นได้มาคุยกับคุณเลย
อ่า
ทีนี้อย่างนี้ของ
ครับ
ครับ
MSS เนี่ย โดยตัวธุรกิจของเขาก็คือเป็นแค่เพียงโบรกเกอร์
ครับผม
ปัญหาก็คือ product หรือตัวสินค้าที่เขาเอาจะมา ขายให้กับลูกค้าในบ้านเรา
ขายครับ
ครับ
ก็ดีหรือเซิร์ฟกับลูกค้าในตลาดต่างประเทศ ซึ่งเป็นคนในท้องถิ่นเขาก็ดี มันก็จะต้องมาดูว่าสินค้าตัวไหนที่เขาอยากจะเข้าไปเป็น ตัวแทนหรือเป็นโบรกเกอร์จำหน่ายกรมธรรม์ต่างๆ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่า MSS นี่ก็คือจะเป็น มีความเชี่ยวชาญเฉพาะตัวนะฮะในลักษณะที่การเป็น ทำเป็นโบรกเกอร์ต่างๆนะครับคือเขาไม่จำเป็นจะต้องมีสินค้าของเอง แต่เขามีความสามารถในการขายที่เก่งกาจนะครับเหมือนกับของเราอย่าง
ครับ
TQM
ครับผม
เป็นโบรกเกอร์แต่ก็มีไซส์มีขนาดสินทรัพย์ใหญ่กว่าบริษัทประกันภัยบางแห่งด้วยซ้ำ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งจะต้องมาจับตาดูกันว่า MSS นะครับ International เนี่ยเขาจะมีเทคนิคหรือกลยุทธ์ในการขายรูปแบบการขายที่แตกต่างจากโบรกเกอร์บ้านเราอย่างไร
ครับ
อันนี้ก็ถือจะมองว่าเป็นคู่แข่งโบรกเกอร์ในบ้านเราก็น่าจะได้นะ
ได้ครับ
ครับ
คือถามว่าประกันสุขภาพอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ครับคืออย่างอื่นก็มีขายทั้งโลจิสติกทั้งประกันก่อสร้างประกันภัยทางทะเลมีหมดแต่ว่าจุดแข็งของเขาเป็นประกันสุขภาพ
อืมครับ
เป็นส่วนใหญ่ที่จะมีความเชี่ยวชาญมากกว่าเพราะว่า คือเขา 194 ประเทศทั่วโลก คือเขาเข้าไปสามารถเซิร์ฟกับโรงพยาบาลได้หมดในประเทศนี้ประเทศ194ประเทศนี้ครับ
เพราะฉะนั้น
ก็
อย่างดูตัวเลขจะเห็นว่าของ MSS นะครับ
ครับ
ครับ
มีเบี้ยรับจากทั่วโลกนี่สูงถึง 2,000 ล้านยูโรนี่ก็ถือว่า
ครับ
ไม่ใช่บริษัทธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะคิดเป็นสินทรัพย์ หรือเป็นขนาดธุรกิจเนี่ยน่าจะสูงกว่าบริษัทประกันของเราบางแห่งด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งเดี๋ยวจะต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่า MSS International นี่จะเข้ามา ทำธุรกิจในบ้านเราเขาจะมีกลยุทธ์มีเทคนิคยังไงนะครับ แล้วก็ บุคลากรของเขาเขาฝึกมาอย่างไร แล้วก็ของเรา
ครับ
จะสู้เขาไหวไหมนะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์นะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะเป็น
ครับ
ที่คนวงการประกันภัยก็จะต้องเร่งปรับตัวนะครับไม่งั้นนั้นเนี่ยอาจจะต้องเสียพื้นที่ในไม่ช้าไม่นานนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ เพราะว่า ครับ
ครับก็ต้องเราดูกันนะครับเอาละครับต่อไปเรามาดูกันที่เรื่องของทางด้านครม.กันบ้างอันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับการเมืองครับคุณผู้ชมคือทางครม.เนี่ยก็มีการมีมตินะครับอนุมัติผ่านในเรื่องของกองทุนประกันภัยตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
รายละเอียดเป็นยังไงครับคุณอนุสรณ์ครับตรงนี้
ก็ต้องย้อนอดีตจากกองทุนประกันภัยเนี่ยเขาจะมีการเก็บกองทุนอยู่แล้วอยู่ที่
ครับ
0.25 2.05% ครับ
0.25% ต่อ 6 เดือนครึ่งปีเก็บครั้งหนึ่งจะเท่ากับปีหนึ่ง
ครึ่งก็6 เดือนครับ
0.5% ของ
ครับ
จำนวนเบี้ยรับในแต่ละปีนะครับ
ครับ ครับ ซึ่งจากเดิมเวลาสมมติอย่างเช่นมีบริษัทประกันปิดไปอย่างเช่นสัมพันธ์อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้ามีการปัญหาเกิดขึ้นยังมีคนที่ค้างจ่ายมีปัญหายังไม่ได้รับเบี้ยบริษัทปิดจะทำอย่างไร ทุกวันนี้ยังไม่ได้เลยครับ บางเจ้าคือยังไม่ได้เลยต้องไปฟ้องศาลต้องไปคือบางคนรอมา6เดือน6ปี7ปียังไม่ได้เลยคือ มีความล่าช้าเกิดขึ้นทางคปภ.ได้มีการ ตอนนี้คือผ่านร่างคือถ้าบริษัทใดมีการปิดตัวลงทางกองทุนต้องเป็นการจ่ายเงินให้โดยทันที นี่คือการ
คือจะไม่รอจะไม่ยืดเวลาเหมือนที่ผ่านมาละ
ครับ ที่ผ่านมาคือที่ยืดเวลาคือต้องเป็นการสั่งฟ้องครับต้องทำเรื่อง
คือกรณีบริษัทประกันภัยล้ม
ครับ
ครับ
หรือถูกเพิกถอนใบอนุญาตนะครับ บริษัทนี้ก็จะต้องถูกชำระบัญชีนะครับจะต้องชำระบัญชีหรือถ้ามีการถูกฟ้องล้มละลายอย่างเงี้ยนะครับก็จะต้องมีการชำระบัญชีให้เรียบร้อยหลังจากชำระบัญชี settle เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยถึงจะเอาทรัพย์เนี่ยมาเฉลี่ยว่าเหลือเท่าไหร่
ครับ
นะครับสมมุติว่า มีสินทรัพย์อยู่1 ล้านบาทหรือหักกบลบแล้วเหลือสัก10 ล้านอย่างเงี้ยแต่ว่าเจ้าหนี้เนี่ยมีเป็นร้อยล้านพันล้านอย่างเงี้ยเวลาเฉลี่ยทรัพย์เนี่ยมันก็เท่ากับว่าทุกคนก็ได้ในส่วนที่ควรจะได้ตามสิทธิ์นะครับอย่างเป็นเจ้าหนี้มันก็จะมีเจ้าหนี้หลายประเภท อย่างถ้าประกันไปกู้เงินธนาคารมาเขาก็จะมีเจ้าหนี้เขาเรียกเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์นะครับเจ้าหนี้พวกนี้จะได้รับการชำระ หนี้ก่อนนะครับส่วนที่เป็นผู้ถือกรมธรรม์ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหนี้
ครับ
รายถัดมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าตัวเงินจริงๆถ้าเกิดว่าจะมีการชำระกันเนี่ย พวกผู้ลูกค้าเนี่ยจะได้ไม่ถึง 100% นะครับแต่ทีนี้เนี่ยทางนี้เขาก็มีกรอบกันอยู่นะครับว่า กองทุนประกันภัยเนี่ย ก็จะมีหน้าที่เสมือนหนึ่งกับว่า เป็นกองทุนรับประกันความเสี่ยงให้กับลูกค้า
ครับ
กรณีที่ลูกค้ามาซื้อ กรมธรรม์กับบริษัทประกันต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าบริษัทล้มไม่มีเงินจ่ายกองทุนก็จะต้อง
กรมธรรม์
ไปบีบไปเค้นหรือไปหาทางยึดทรัพย์เอามาจ่ายให้กับลูกหนี้หรือลูกค้าผู้ถือกรมธรรม์ให้ได้ให้มากที่สุด
ก็คือเหมือนคอยพิทักษ์ผลประโยชน์ของลูกค้านั่นเองนะครับอีกทางหนึ่ง
นะครับ คือตรงนี้เขาจะมีกรอบเอาไว้ถ้าเกิน1 ล้านบาทเนี่ยหมายถึงว่าการชดใช้ค่าเสียหายเกิน1 ล้านบาทเนี่ย เขาจะ ชดใช้ให้แค่ไม่เกิน1 ล้าน
ไม่เกิน1 ล้านครับ
อืมครับ
แต่ถ้าเกินมากกว่านี้ไปแล้วเนี่ยก็ ผู้ที่เสียหายก็จะต้องรับผิดชอบต่อตัวเองนะครับก็คือจะไม่ได้สิทธิ์ตรงนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องซึ่ง เจอปัญหามาอย่างกรณีอย่างที่คุยกันสักครู่เนี่ยหลายๆบริษัทประกันที่ล้มไปไม่ว่าจะเป็นสัมพันธ์ประกันภัยหรือ
ครับ
มีบริษัทบางบริษัทที่ไม่ล้มแต่ก็ <coughs> ไม่สามารถที่จะจ่ายค่าสินไหมชดเชยได้มันก็เลยกลายเป็นปัญหาคาราคาซังอยู่นะครับอย่างสัมพันธ์ก็เกิน5
ครับ
ปี 6 ปีแล้ว
ครับ
ถึงวันนี้ยังไม่ได้เฉลี่ยทรัพย์กับเขาเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็เลยออก เป็นตาเป็นพระราชบัญญัติขึ้นมานะครับทางคปภ.ก็ผลักดันกฎหมายฉบับนี้ผ่านคณะรัฐมนตรี
ครับ
จนกระทั่งคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบนะครับก็คือมองว่า มีความสำคัญที่จะ อย่างน้อยจะได้ลดความเสียหายให้กับผู้ที่ ซื้อกรมธรรม์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะพวกประกันรถยนต์เนี่ยมันจะมีปัญหาตามมาเยอะมากนะครับคือถ้าเกิดบริษัทล้มแต่กรมธรรม์เนี่ยลูกค้าซื้อไปแล้วและต่างคนต่างซื้อแล้วไปชนกันกลางถนนทั้งคู่เนี่ยแล้วใช้บริษัทที่มีปัญหาทั้งคู่เนี่ยก็ถามว่าจะไปเรียกร้องกับใครเพราะฉะนั้นมันก็เกิดเป็นข้อขัดแย้งอะไรต่างๆตามมาอีกมากมายว่าบริษัทไม่จ่ายไอ้ตัว ผู้ที่เป็นฝ่ายผิดก็ต้องควักกระเป๋าจ่ายเอง
อ่าครับ
นะครับพอจ่ายเองทีนี้